เดี๋ยวจะบอกให้ก็ได้ค่ะ เอาเป็นว่าหนูอะมาจาก เขาเรียกว่ายังไงล่ะ ใช้คำว่าโลกคู่ขนานก็แล้วกันนะ ทั้งหนูทั้งเงี้ยวเลย เป็นโลกคู่ขนานกับป๊าป๊าน่ะ คนเดียวกันกับผู้ชายตะกี้ปะคะ อยู่ๆก็เป็นน้องชาย ป๊าป๊าคะมานี่หน่อย
เอาจริงๆนะเชื่อไหมล่ะถ้าบอกอะว่าเป็นคนเดียวกันนะ <laughs> ก็แบบว่า
บางทีก็อยากเป็นผู้หญิงบ้างอะไรอย่างนี้ไง
เชื่อหรือยังอะ หรือถ้าไม่เชื่อจะให้แบบพูดประโยคไหนอีกก็ลอง
บอกมาสิคะ เนทีฟอายุเท่าไหร่คะ เนทีฟอายุ 16 ตอนนี้ตั้งใจว่าหนูว่า ตั้งใจว่าวันเกิดปีนี้น่าจะขึ้นอายุ16ค่ะ
เคยได้ยินแต่ประวัติใช่ไหมล่ะก็ประวัติของผมก็บอกแล้วว่ามาจากโลกคู่ขนานเพราะฉะนั้นพวกเขาก็ โลกคู่ขนานด้วยเหมือนกัน ทุกความเป็นไปได้ไงมันเป็นไปได้เอาจริงป่ะเนี่ย อะไรเห็นแค่นี้แล้ว
ไม่เชื่อเหรอคะหรือว่ายังไง ก็บอกแล้วไงว่า
เป็นผมจริงๆเออ เป็นไงล่ะ <laughs> ไม่คิดว่าตัวเองทำแบบนี้ได้เหมือนกันนะบางอย่างเราเพิ่งทำครั้งแรกมันก็เพิ่งแบบ นี่เราจริงเหรอ <laughs> พี่สาวเนทีฟน่ารักแต่เนทีฟอายุ16เองนะเอาจริงๆเนทีฟอายุ16ใช่ไหม
ปีนี้ขึ้น16ค่ะ
เนี่ยนั่นแหละ ขึ้น16ปีนี้16บอกสัดส่วนเข้าไปหน่อยสิเนทีฟโปรโมตตัวเองหน่อยเดี๋ยวตัวเองก็จะมีโมเดลของตัวเองละ